วันนี้นะคะมีเด็กไปแข่งวิชาการมาเลิกครึ่งวัน ก็เลยมารับจ็อบกับแม่ เพราะว่าอยากได้อะไรนะ
ซูแซนต้าค่ะ
ชุดซานต้า
ทูเซนเตอร์
เอาแซนตี้สิ เธอเป็นคุณหญิงนะ เธอต้องเป็นชุดแซนตี้ ก็เลยมารับจ็อบกับแม่เหรอ
ค่ะ
แม่ให้ทำอะไร
แม่ให้กวาดแล้วก็ถูค่ะ
อ๋อ แม่บอกว่าอยากจะมาตรวจงานด้วยว่าสะอาดไหม
อ๋อ อื ม ป่ะไม่กวนเราแล้ว
ชุดซานต้ามันขายตรงไหนอะ
ขายตลาดแล้วก็พนาค่ะ
อืม
อืม
แต่มันเลยคริสต์มาสแล้วนะ
โรงเรียนหนูจัดพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อจากพรุ่งนี้
อ๋อจะพรุ่งนี้
ไป น้องหนักแหละ ช่วยแม่ รับได้ไหมน้ำหนัก โตแค่นี้ก็รับน้ำหนักไม่ได้ อะไร
อ้าวชีต้าคาบอะไรมาชีต้า ชีต้าคาบนม เอ้ย เอ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย ดูมองหน้ากันมองหน้ากัน เล่นอะไรกัน สองตัวนี้ กวนแต่กันอยู่นี่แหละ โอ้มีนักท่องเที่ยวมา FC นู่น มีนักท่องเที่ยวมา สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม หลังจากที่ เมื่อเช้า ช่างทำบายสีนะครับ ได้มา เตรียมบายสีตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ครบเครื่องเลย FC ดู บายสีพญานาค7บัลลังก์9บัลลังก์แล้วก็มี ด้านหลังบายสีใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ FC สวยมาก เนี่ย แล้วก็มี ของไหว้นะครับของไหว้ครบเลย ของไหว้ครบนะครับ เจ้าภาพเพื่อนก็ทำทุกปีนะครับทำแล้วก็ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับผม ทำหลายที่ ก็เวียนไปเรื่อยๆ นะครับนี่ สวยงามนะครับแล้วก็มียึดเหล็กด้วยกันลมพัดนะครับ น่าจะเก็บไว้อย่างนี้ประมาณ7วันครับ7วัน เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ คุณพ่อ เมื่อกี้มี FC เข้ามาถามอยู่ว่า ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่มีเบอร์โทรไหมอะไรเงี้ยจะติดต่อพอดีว่ามี FC สอบถามเข้ามาหลังจากที่ลงคลิปเมื่อเช้าแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าอยากสนใจเนี่ยจะติดต่อพี่ปูยังไง
อ๋อ
ครับ
เบอร์โทรเลยค่ะ 0937346125 ค่ะ
ครับพี่ปูเนาะ
ค่ะ
โอเคทำทั่วไทยเนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็ติดต่อเข้ามาได้นะผม
ค่ะ
เนี่ย FC เพิ่งเสร็จ เมื่อกี้นี่เองครับผมเพิ่งเสร็จเมื่อตอนประมาณช่วงเที่ยง พอเสร็จแล้วพี่ๆเพื่อนก็ นอนพักนะผมเพราะว่าเมื่อคืนมากัน เที่ยงคืนแล้วก็เร่งทำจนถึงเช้าเลย เป็นแบบว่า มาประกอบกันที่นี่นะครับมาประกอบกันที่นี่จะเตรียมมา พญานาค9 เศียร อันนี้7 เศียรนะผม7 เศียร แล้วก็ ฝั่งนี้สีเขียวนะผม นี่สีทอง ตรงนี้สี นิลสีดำนะผมสีนิล แล้วก็มีบายสีสูงนะตรงนี้ สูงมากกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 7 8 9 9 ชั้นครับ9 ชั้น แล้วก็ตรงกลาง1 2 3 4 5 6 7 8ก็ประมาณ9 ชั้น 11 ชั้นประมาณนั้นนะครับผม1 2 3 4 5 6 8 9 9 ชั้น แต่ไซส์จะต่างกันนิดนึง แล้วมีเครื่องไหว้นะ FC พอตั้งเสร็จก็อลังการอย่างนี้นะครับ อัปเดตนะ FC เสร็จแล้ว ส่วนด้านข้างก็มีประดับด้วย มะพร้าวนะครับแล้วก็มี ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับผมต้นกล้วย กล้วยก็มี แล้วก็ตรงนี้ ต้นกล้วย ต้นกล้วย มะพร้าว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้พอดีว่าจะมาที่วัดดอนสวรรค์นะครับมาเห็น พี่มาชวนเข้ามาทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ก็เลยขับรถผ่านเข้ามา เราเคยทำคลิปเรื่องป้ายมาแล้วทีนึงนะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ติดป้ายมาวันนี้ เขียนเรียบร้อยแล้วนะ FC เนี่ย
เหมือนจะเป็นชื่อแรกมั้ง
ชื่อแรกสุดที่หลวงพ่อ
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสท่านพูด ถนนสายรวมพลประชาอุปถัมภ์ รวมใจไทยจำปา หมู่ 5 หมู่ 6 พร้อมลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ FC ทั่วโลกก่อสร้างเมื่อ 13 ธันวาคม 2566 โอเค แสดงว่าเพิ่งติดไม่นาน <laughs> เพราะว่าเรามารอบที่แล้วยังไม่เห็นเนาะ อัปเดต ต้นมะยงชิดที่ FC อาจจะเคย สอบถามมานะผม ว่าเป็นยังไงบ้างรอดชีวิตไหม รอดนะผม นี่ FC ออกดอก แล้วก็ต้นยอดอ่อนนี้ก็เกิดแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ติดนะ FC แต่ว่ามันมีช่วงมัน เดือนที่แล้วเนี่ยผมเอาปุ๋ย ใส่เข้าไปนะปุ๋ย15 15 15พอดีว่ามีเหลือมาก็เลยใส่เข้าไปแต่ไม่รู้ว่า มันได้ผลอะไรหรือเปล่าก็ใส่เข้าไป ก็ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีต้นมะม่วง FC ดูต้นมะม่วงผม คิดว่าจะไม่ติดแล้วนี่ ออกดอกแล้ว FC เนี่ยฮะออกดอกแล้ว ส่วนต้นนี้นะครับตอนแรกมันมีพวกเครือเถาวัลย์อยู่ข้างบน ปกคลุมมันก็ไม่ยอมขึ้นสักที ก็ได้เอามีดตัดตัดตัดออกเพราะเอาออกแล้วเนี่ย มันก็ ดูเหมือนว่ามันเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ต้นมะม่วงของผมที่ซื้อมาตอนนั้นเนี่ย 3-4 ต้นเนี่ย ขึ้นดอกแล้วนะครับนี่ ขึ้นดอกแล้วติดแล้วครับ พยายามรดน้ำทุกวันครับผม รดน้ำใส่ทุกวัน นี่ฮะ ออกดอกแล้ว คง รอลุ้นครับว่าช่วงประมาณ อีกเดือน2เดือนเนี่ยจะมีผลเล็กๆขึ้นมาไหม
อุ้ยใครอะ ใครอะ ใครอะ <laughs> ช่วงบ่ายๆนะคะ เล่นกับน้องหมา จะมาหรือไม่มาอ๋อ ไปหาผู้ช่วยดีนะคะ ไปขอของกิน